วันอาทิตย์วันนี้ดวงเนี่ยนะคะ ถือว่าระดับผู้นำ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานของคุณนะคะ หรือถ้าคุณนะคะทำงานแบบมีบอส มีเจ้านายนะคะ มี back มี back ดี เจ้านายดี ผู้ใหญ่หนุนหลัง การงานก้าวหน้า การงานมั่นคง ดวงการเงินก็เช่นกันค่ะ นะ ดวงการเงินมีคนอุปถัมภ์หรือจะได้เงินส่วนแบ่ง ได้เงินส่วนแบ่งจากงานที่คุณทำนะคะ งานที่ทำมีกลุ่มเฉพาะกลุ่มนะคะ การดีลงานติดต่องาน งานที่มีการลงทุนร่วมกันเฉพาะกลุ่มเนี่ยจะได้ผลได้กำไร นะคะ แต่ ทำอะไรอย่าอย่าเบื่อง่ายนะคะ วันนี้นะ การงานมีเกณฑ์การเดินทาง บางคนไปต่างถิ่นต่างแดน บางคนไปเที่ยวด้วย ทำงานไปด้วย ทำงานมีความสุขนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน ใครตกงานก็จะได้งานนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆที่ท้าทาย เป็นการเริ่มต้นของคุณที่ท้าทายมากๆ แต่ว่าไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะมีคนหนุนหลังหรือมีแบ็คดีนั่นเอง สำหรับการเงินนะคะ ช่วงนี้ การเงินมั่นคงแหละ แต่ว่าใช้จ่ายแบบตามใจฉันมากนะคะอ่ะก็เงินก็เงินมันเยอะอ่ะก็ต้องใช้อ่ะเนาะอ่ะแต่ถามว่าเก็บบ้างนะคะ บางท่านอาจจะเกษียณนะคะ แบกเงินเที่ยวนะคะ อาทิตย์บางท่านช่วงนี้แบกเงินเที่ยวนะจ๊ะอ่ะสำหรับในเรื่องของความรักก็มีฟีลแบบห่างกันด้วยระยะทางหน้าที่การงานหรือจะมีชวนกันไปเที่ยวนะคะ ชวนกันไปเที่ยวก็มีบางคู่บางบางคู่เนี่ยได้แฟนเด็ก อ่าสำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะ อยู่กันด้วยความเข้าใจ โชคลาภมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เด็กให้โชค กุมารเงินกุมารทอง เป็นสื่อนำโชค ถือว่าดวงมีโชคนะคะ ห้าเก้าสี่ศูนย์ สี่เสริมดวงแดงเข้าไว้เลยนะคะ วันอาทิตย์นะ ทำบุญเสริมดวง ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับน้องหมาน้องแมว หรือจะเข้าวัดเข้าโบสถ์สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำบุญกับผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์หรือพ่อของเราดีมากค่ะ อ่า วันนี้ดวงดีมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวไหมคะเนี่ยนะ เหมือนจะไปกินของอร่อยนะ กินของอร่อย อ่า วิว วิวสวยงามหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไปกินอาหารทะเลนะคะ มีเกณฑ์จะมีความสุขแหละวันนี้มีความสุขกับการเดินทางเนาะ หรือถ้านะคะ วันนี้ใครกำลังเริ่มต้นงานใหม่ก็เป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถของคุณ แต่ว่าคุณเนี่ยโชคดีนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรมีคนช่วยเหลือ หรือว่าตัวคุณเองเช่นกันค่ะ นะ ก็จะมีคนเข้าหาเยอะเช่นกัน เพราะว่าคุณก็น่าจะมี มีความเมตตา มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ ผู้คนก็จะเข้าหาขอคำแนะนำจากคุณเช่นกันนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าดวงฐานดวงแน่น ฐานดวงดีนะคะ ขอให้โชคดี สุขภาพระวังปวดคอบ่าไหล่ ผมร่วงผมบาง หัวเข่ามีปัญหานะจ๊ะ อ่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ อาจจะเดินทางบ่อยหน่อยนะ ช่วงนี้นะคะ โชคดีนะ